เฮลโลทุกคน กับสบายดีและสวัสดีจ้าพี่น้องเนาะ มื้อนี้มาพบกับช่องกินเที่ยวไปกับน้องจอยเด้อจ้า มื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดเมนูหอยพี่น้อง นี่ เมื่อคืนนี่สั่งสั่งหอยมานะ อันนี้บ่แน่ใจเป็นหอยหยังพี่น้อง แต่ว่าผู้เพิ่นมาส่งเพิ่นสิว่าหอย หอยขี้กระต่ายบ่ หรือว่าหอยอัน หอยนานะพี่น้อง บ่แม่นหอยเชอรี่เนาะ เพราะว่ากินได้ทั้งอัน ทั้งขี้ทั้งไส้เลย เดี๋ยวมื้อนี้สิมาอัน อันอบกินพี่น้อง อบใส่สมุนไพร ถ้าว่าต้มกินมันก็สิ มันก็สิบ่มันก็สิธรรมดาโพดเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้สิมาอบ ตั้งแต่ได้ไม้อ้อยอันนี้มานะพี่น้อง ดังไฟก็ง่ายง่าย เป็นครั้งแรกเลยนะทุกคนที่สิสิลองอบหอยเบิ่ง เพราะปกติก็ เอามาอันต้มเนาะ เอาไปต้มหรือว่าเอาไปอ่อม แต่มื้อนี้สิลองมาอบเบิ่ง ถ่านก็ <laughs> อยากเปียกหน่อยหนึ่งนะทุกคน เพราะว่ามัน ฝนตกแล้วฝนสาดใส่ นี่ทุกคนมันสิ มันอ่อยได้ อ่อยแทนนั่น แทนแบบเราบ่ต้องใส่ถุงยางมาอ่อย แล้วก็บ่คิวนำทุกคน ไม้อ้อยอันนี้นะคักแฮง อื้อ ถ่าน ถ่านอยากเปียก สิได้อัน เอาไปผึ่งแหละพี่น้อง เทออกจากกระสอบให้เพิ่นแห้ง เพราะถ้าปะไว้ในกระสอบเพิ่นก็ยังสิเปียกแบบนี้ จก มาทุกคน มาล้างหอย ที่จริงหอยนี่ก็อันแช่ไว้แต่เมื่อคืนนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาอัน อันนี้ถู ต้องเอาตัวแกะใหม่เด้อทุกคน มันจึงคัดขี้ดินออกคักพี่น้องหอยอันนี้บ่ต่อยก้นก็ได้พี่น้องลูกก็ออกพี่น้องจันเปิดน้ำให้เอื้อยนะ ป้าพี่น้องเบิ่งต้องล้างเกลี้ยงๆนะทุกคน มักหอย ถ้าล้างบ่เกลี้ยงแล้ว <laughs> กินบ่แซ่บเลยนะอืมเสียงครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วพี่น้อง เสียงฟ้าฮ้อง ช่วงนี้ก็ฝนตกทุกมื้อเบิ่งสะออนแฮงหอยหยังพี่น้อง ผู้ใดรู้คอมเมนต์บอกแหน่เนาะแต่อย่าคือหอยนาบ่แม่นหอยนาบ้านเราบ่พี่น้อง นี่ หน่วยพอดีกินคือว่าล้างจักน้ำจักน้ำก็ขี้ดินยังมีอยู่พี่น้อง ล้างอีกน้ำหนึ่งซะ นี่พี่น้อง สมุนไพรที่เราสิใส่กะ เริ่มอยากอันนี้เบิดละ เริ่มอยากกัน เหี่ยวเบิดละ อันนี้เป็นข่าพี่น้อง แล้วก็ใบขี้หูด ขาดบ่ได้เลยพี่น้อง ขาดบ่ได้เลยคือหัวสิไค ใส่หอมหอมเลยนี่ หมักพริกก็ใส่นำเด้อทุกคน เพื่อความแซ่บ ช่วงนี้หน้าบ้านก็สิเป็นเปียกๆนี่เด้อพี่น้อง เพราะว่า เช้าก็ฝนตก ตอนแลงก็ฝนตกเนาะ ช่วงนี้ฝนดีเพราะว่า <laughs> ใกล้จะลงนาแล้ว มาบัดนี้พี่น้อง เบิ่งหม้อที่เราสิใส่อบหอยมื้อนี้ ใหญ่บ่ทุกคน เดี๋ยวเราสิมาตำเครื่องก่อนเนาะ หมักพริก พริกนี่ตำลงไปเลย หัวไชไคร้นี่ก็ตำลงไปนำพี่น้อง เบิ่งหัวข่าพี่น้อง แก่เบิดแหละ มันเหี่ยว บ่แม่นแก่ นี่พี่น้อง ตำก็ใส่เกลือแป้งนัวเนาะ มันจึงตำง่ายๆ ลมเหมือนฝนจะมาอีกแล้วทุกคน โอเคทุกคน มา เดี๋ยวสิมาปรุงบัดนี้ หอยนะบักหลายพี่น้อง ใส่ลงไปเลยพี่น้องให้มันหอมๆ ใส่ลงไปหลายๆเลยนะ ใส่เครื่องที่เราตำเลยทุกคน ปรุงบัดนี้ น้ำตาล เฮ็ดกินน่ะขาดน้ำตาลบ่ได้เลยพี่น้อง เพราะว่าเป็นคนมักหวาน เกลือเราใส่ตอนตำแหน่แล้วเนาะ ใส่ลงไปอีกหน่อยหนึ่ง ผงนัวอีกหน่อยหนึ่ง แล้วก็นี่ทุกคน ซอสหอยนางรม เอาบ่ได้ซ้ำซอสหอยพี่น้องเพิ่มความนัวว้าทุกคนเบิ่งเติมน้ำหน่อยหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวอั่นเราสิปะให้เพิ่นฟดก่อนนะพี่น้อง ปะพี่น้องเบิ่ง เริ่มฟดแล้ว หอยนี่แป๊บเดียวก็สุกเนาะ เราสามารถคนได้นะทุกคน ให้เพิ่นสุกให้มันทั่ว โอ้พี่น้องเบิ่งฝาเปิดแล้ว หอมแรงทุกคนตอนนี้ อืม สุดยอดพี่น้องเมนูนี้ ครั้งแรก ครั้งแรกที่เฮ็ดอีกแล้วเมนูนี้ หรือบางทีแบบว่าสูตรลางคนเพิ่นอาจจะใส่เป็นแบบใส่ปลาแดกเนาะพี่น้อง เพื่อแบบบางคนเพิ่นก็มักกินแบบนั้น มันสิได้แบบนัวๆเนาะ แต่อันนี้แบบเราบ่ได้ใส่ปลาแดกนะ คล้ายๆแบบผัดหอยเลยพี่น้อง แต่หอยอันนี้มันสุกบ่ยากเนาะ หรือว่าผู้ใดแบบมีหอยหวานพี่น้อง หอยหวานหรือว่าหอยแบบเรามักหอยอิหยังหั้นนะ ก็ลองเอามาผัดแบบนี้ได้ จักผัดจักอบเลยพี่น้อง ขาดอย่างหนึ่งเนาะ เราบ่มีกระเทียมใส่ เบิ่งเดี๋ยวสิชิมเบิ่งน้ำ ฟังเสียงฟดพี่น้อง อืม อยากออกเผ็ดๆ อืม คือสิได้แหละทุกคน นะ ว้าว หน้าตาก็ถือว่า สีสันหน้าตาก็ได้อยู่นะ มาพี่น้องบัดนี้ ผู้ใดเอาไม้ใหญ่ก็เอาเด้อ แจกอาวุธพี่น้อง อาวุธล่าหอยก็คือ หรือว่าไม้ตัวนี้มันสิแข็งกว่าอะ ลองจิ้มเบิ่งตัวน้อยบ่ได้แล้วใส่ตัวใหญ่ เคยกินบ่ อบหอย
คือว่าแจ่วอันนั้นเลย
หอย
เอาไหม
หอยหยังนี่
หอยโข่ง
หอยโข่ง ภาษาผู้ไทยว่าหอยโข่งพี่น้อง
หอยโขง
หอยโข่งบ้านข้อยหอยโข่ง
บ้านข้อยหอยโป๋ง
หอยโป่ง <laughs> ดำเอิ้นแนวใด <laughs>
หอยโป่ง เอ้ามันคือบ่ออกผล
โอ๊ย คือสิบ่หม่อมเอาอันตัวใหญ่เลยเด้อ แต่ว่ามันคือปุแท้ล่ะ เปลี่ยนแล้วเด้อพี่น้อง เอาตัวใหญ่บัดนี้ เอ้า ตัวใหญ่ก็ยังหัก
น้ำลงน้ำลัง
ฮะ
กินน้ำลงไปมา
ให้มัน ให้มันมาอยู่ใน
โอ้ยตายละ เบิ่งพี่น้อง หวาน หอยโข่ง มื้อแลงนี่ต้องตกอีกแน่ๆ มาเพิ่ม สมาชิกมาเพิ่มคนหนึ่งพี่น้อง สาวจัน ก็บ่มีไผมักหอยใหญ่เนาะ แต่ข้อยว่าหอยน้อยนี่มันหยำง่ายกว่า มันบ่หยาบ อืมเอาไม้ใหญ่นี่แหละ ไม้ใหญ่ๆเลยพี่น้อง นี่ได้เมืองหยัง
อยู่ไอ้เมืองบาเจียง
เมืองบาเจียง
อืมว่าจิ
บ่แม่นแล้วติ
ใกล้บ่กับภูมะโรงภูบาเจียง
อยู่สองคน
เราเว้าไปซื่อๆเจ้าก็ไปเชื่อละ เมืองมะโรงเมือง
บาเจียงมันอันนั้นปากเซ
เมืองบาเจียงมัน เออสิปากเซ เอาพี่น้องเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้กะสิขอตัวลาไปก่อนเนาะสำหรับผู้ใดมักคลิปแบบนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน อี พี ต่อไปเนาะเดี๋ยวมื้อหน้ามาเบิ่งพี่น้องว่าเราสิได้เมนูหยังมาเฮ็ดสู่น้องๆเพิ่นกิน หรือผู้ใดอยากให้เฮ็ดเมนูหยังกะคอมเมนต์ใต้คลิปได้เนาะพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ กราบสบายดีและสวัสดีจ้า